สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักความสัมพันธ์นะคะประจำวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากุมภาพันธ์นะคะ เป็นเรื่องราวของความรักสามสถานะเหมือนเดิมนะคะ ใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวโดยกว้าง เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังมาที่คนโสดกันก่อนนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ
มาเริ่มค่ะ
พลังงานหลักของคุณมันเป็นพลังงานของความช่วยเหลือค่ะมันไม่ได้หมายถึง เราต้องการความช่วยเหลือนะ แต่เป็นเราเนี่ยต้องไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ บางทีแล้วไพ่ใบนี้นะคะจำกัดความง่ายๆหมายถึงภาพรวมความรักคุณคือสีรานีหัวใจค่ะ อาจจะมีใครบางคนเข้ามาหาคุณก็ได้นะ แต่ว่าเขาต้องการคำปรึกษาหรือที่ปรึกษา หรือคุณเองอาจจะไปเป็นที่ปรึกษาของใครอะไรก็ตามนะ ไพ่บอกว่าแม้เราจะไม่ชอบค่ะ แต่เราก็ต้องพรีเทนนะคะก็ต้องแบบ แสดงว่าเราโอเคกับตรงนี้และเราเอ่อจะ ช่วยเหลือหรืออะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ กองนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะ ตุ๊กบอกเลยเพราะว่าพอตุ๊กเปิดไพ่มาทั้งหมดตุ๊กรู้แล้วว่าตุ๊กจะพูดอะไรนะคะ กองนี้ สัญญาณในเรื่องของความรักของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ช่วงตกครึ่งเดือนแรกเนี่ย มันเป็นในเรื่องของคนที่มีคนเข้ามานะ แต่คนที่เข้ามาคนนั้นเขาเป็นเพียงคนที่ต้องการคำปรึกษา เป็น อะไรสักอย่างหนึ่งอะของความสัมพันธ์ เขาอาจจะมีความสัมพันธ์กับใครบางคน หรือเขากำลังจีบใครอยู่ หรือเขาจะต้องการทดสอบความสัมพันธ์ของคุณ หรืออะไรประมาณนี้ และเราก็ต้องเป็นคนที่ต้องไปอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนั้น ทั้งๆที่ไม่ได้อะไรเลยนะ อันนี้เหมือนเป็นกรมประชาสงเคราะห์ค่ะ ช่วยงานไม่ได้รับเงินนะฮะ เอ่อ เป็นอะไรที่ไปอยู่ในความสัมพันธ์ของใครบางคนก็ไม่รู้ ซึ่ง พอค่าเขาดีกัน เราก็อาจจะ อืม ต้อง ต้องออกมาของเราเอง อะไรประมาณนี้นะคะ เอ่อ ขออภัยด้วยนะคะ พูดติดๆขัดๆพอดีมันกลางคืนเนาะ อืม เอ่อ อีกอย่างนึงนะคะ มันหมายถึงตัวคุณเองเนี่ย ภาพรวมความสัมพันธ์มันหมายถึงคนที่ เราได้เจอใครบางคนที่เราชอบเนี่ย และเราก็รู้ว่าจริงๆแล้วเขาคิดกับเราแบบไหน แต่เราก็ยังมีความหวังของเราเล็กๆในการที่จะพยายามทำอะไรบางอย่างให้เขารู้สึกว่าเราชอบเขา แต่ตุ๊กจะบอกเลยว่า พอคุณเจอคนคนนี้แล้วอ่ะ เขาจะพูดแต่เรื่องของตัวเขาเอง เขาจะไม่พูดเรื่องของเราสองคนเลย เพราะฉะนั้นคุณจะจับสังเกตได้ว่า เออว่ะ จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเลยนะ มันเป็นเขาที่พูดถึงเรื่องเขาอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ เดือนนี้มีคนเข้ามาจริง ความผูกพันไม่มีค่ะ เราเป็นเพียงที่ปรึกษา เขาได้อะไรดีๆจากเราไป ได้ เอ่อ support ทางด้านจิตใจจากเราไปแล้ว สุดท้ายแล้วเขาก็จะกลับไปอยู่ในที่ในทิศทางของเขานะคะ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นกับเราค่ะ ไพ่คำแนะนำค่ะ Passion ค่ะ Allow your heart and soul to sing with joy ค่ะ ก็มีความสุขไปกับมันค่ะ ไม่ใช่หมายถึงให้ไปมี passion กับเขานะ แต่บางทีแล้วคนที่เข้ามาเขาสามารถมาในได้ในหลายๆสถานะ อาจจะไม่ได้มาในสถานะแฟนก็ได้ เราอาจจะคุยกับคนคนนี้ในสถานะเพื่อนที่ดีต่อกันต่อๆไปก็ได้นะคะ คือไม่ต้องคาดหวังอะไรกับมันนะคะ แค่เป็นคนที่ คิดบวก ช่วยเหลืออะไรประมาณเนี้ยก็พอแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะไพ่พลังงานหลักของคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ค่ะทางอารมณ์แล้วก็มีในเรื่องของการแทรกแซงของปัญหาหลายๆอย่างที่จะเข้ามารุมเร้าในช่วงนี้นะคะเพื่อเป็นบทพิสูจน์ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนค่ะบางอย่างมันเป็นทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีนะคะมันเป็นเรื่องที่เข้ามาทดสอบว่าเราจะฝ่าฟันกันไปได้ไหมจริงๆหรือเปล่าหรือเราเข้ากันได้จริงหรือเปล่านะคะแต่ช่วงนี้อารมณ์เราจะสวนเสสักนิดนึงแล้วก็จะรู้สึกว่าโมโหง่ายหงุดหงิดง่ายสักนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพยายามที่จะนิ่งเข้าไว้ค่ะ เอ่อไพ่ภาพรวมนะคะพลังงานหลักรวมๆเลยนะคะตุ๊กมองว่ามันมีปัญหาเข้ามาค่ะมันเป็นปัญหาที่ทำให้เรามองดูว่ามันจะแก้ได้จริงๆไหมแล้วมันจะหาทางออกยังไง <coughs> บางคนนะคะถ้าคบชาวต่างชาติต่างภาษาอยู่หมายถึงตอนนี้เริ่มมีปัญหาในเรื่องของระยะทางแล้วค่ะ บางทีคุณจะรู้สึกว่าคุณได้รับการ take care ดูแลหรือการใส่ใจน้อยลง เอ่อบางคนเนี่ยคุณอาจจะคุยกันเช้าเย็นอย่างเงี้ยมันอาจจะลดไปหรือบางทีหายไปสองวันคุยกันทีหรือแบบเนี้ยเกิดขึ้นนะคะเริ่มมีคนใหม่ๆเข้ามาทั้งทางคุณและทางเขาไพ่มีชาวราศีกรกฎนะคะธาตุน้ำหรือจะเป็นใครก็ได้ธาตุน้ำค่อนข้างที่จะเยอะในนี้นะคะแต่มีทุกธาตุนะคะอย่างที่ทุกบอกจะเป็นใครก็ได้ แต่ไพ่มันหมายถึงการหมุนเวียนของคนใหม่ๆคนเก่าๆเข้ามาด้วยช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่ทดสอบความรู้สึกของเราว่าจริงๆเราสองคนจะเป็นไปได้ไหมในความสัมพันธ์นะคะการดูแล take care น้อยลงลงไปความรู้สึกของคุณคุณก็เหมือนอยากจะออกมาเพื่อไปเจอคนใหม่ๆเหมือนกันแล้วก็อยากให้เขาไปเจอคนใหม่ๆเหมือนกันคือเหมือนจะใจกว้างมากขึ้นแต่จริงๆก็ทำไม่ได้นะคะ ไพ่ของคุณแบบเอ่อมันเป็นไพ่ของคนที่ในบางครั้งเรา รู้สึกว่าที่ที่เราอยู่นะตรงนี้ มันโอเคนะแต่ว่ามันไม่ไม่เติมเต็มอะความรู้สึกอะไรบางอย่างแล้วก็รู้สึกว่าในภายภาคหน้าในอนาคตฉันทำนายอะไรไว้เลยว่าเขาคงไม่ชัดเจนกับฉันมากไปกว่านี้แล้วแหละคุณรู้สึกแบบนั้นนะคะมันเลยทำให้คุณเหมือนอยากจะออกออกมาจากความสัมพันธ์เหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของการดูแลแล้วการที่ยัง ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่ หรือการที่ยังไม่ลืมกันอยู่อะค่ะ คือในบางครั้งเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีเกณฑ์ของการพูดคุยกันที่ไม่ต่อเนื่อง ห่างหายกันไปบ้าง พอวันที่เขากลับมาหรือวันที่คุณกลับมา มันจะมีแบบข้อความแบบว่าเฮ้ยเขาขอโทษจริงๆนะ แบบยุ่งมากเลยอะไรเงี้ย มันมีอะไรหลายๆอย่างเข้ามา คือตุ๊กจะบอกว่ากองนี้มันเป็นกองของปัญหาที่ไม่ใช่แค่ว่าการแทรกแซงของคนอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นการแทรกแซงของระยะทาง การแทรกแซงของงานหรือชีวิตประจำวันที่มันทำให้มีเวลาให้กันน้อยลงอะค่ะ มันเลยทำให้เหมือน เอ๊ะ หรือว่าคนอื่นที่เข้ามาเราจะไปพัฒนากับคนอื่นดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกิดขึ้น แล้วก็อีกอย่างนึงมันมีความแตกต่างในเรื่องของทัศนคติบางอย่างด้วยนะคะ ความไม่เข้าใจอะไรกันบางอย่างแบบว่า ถ้าสมมุติว่า เขาไม่ติดต่อหาคุณเลย สองสาม วัน คุณจะรู้สึกว่ามันมีเหรอคนที่มันไม่ว่างขนาดนั้นหรืออะไรแบบนี้นะคะ มันจะมีความรู้สึกตรงนี้เข้ามานะคะ หรือเป็นการไม่โต้ตอบตอบสนองอ่านแล้วไม่ตอบอะไรแบบนี้ มันทำให้เรารู้สึกไม่โอเค แต่ว่าสุดท้ายแล้วบทสรุปของความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ตุ๊กมองว่ามันยังเป็นอะไรที่ยังมีใจให้กันอยู่ แล้วก็ยัง ยังแบบว่า ยังอยู่ตรงเนี้ย ยังอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ของการที่ เอ่อ พูดคุยอะไรกันที่มันรู้สึกดีมากขึ้นน่ะ รู้จักกันมากขึ้นนะคะ รู้จักกันมากขึ้นในที่นี้ไม่ได้หมายถึงมีคอมมิตเมนต์นะ แต่ตุ๊กตีความหมายในทิศทางที่ว่าได้รู้เรื่องส่วนตัวกันและกันมากขึ้น ได้เรียนรู้กันมากขึ้นนะคะ อะไรประมาณนี้มากกว่า แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังวนลูปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีอะไรชัดเจนมากไปกว่านี้ค่ะ อย่างนั้นขอดูไพ่คำแนะนำเลยค่ะ อ๋อ ได้ใบนี้นะ ใบนี้ก็ชัดเจนนะ บางทีมันหมายถึงเชื้อชาติศาสนาหรือทัศนคติหรืออะไรที่มัน มัน มันยังไปด้วยกันไม่ได้ มันก็เลยต้องมีอะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะ ปรับเปลี่ยนด้วยกันทั้งสู้คู่เพื่อมาเจอตรงกลางอะค่ะ ในช่วงเวลานี้เราอาจจะยังเข้ากันยังไม่คลิกกันมากสักเท่าไหร่ แต่มันไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่มีอะไรที่เข้ากันไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นยังต้องใช้เวลาค่ะสำหรับคนกองนี้ สำหรับคนมีคู่นะคะ พลังงานหลักของคุณเนี่ยมันเป็น message of emotion ค่ะ เอ่อ อืม จากที่อ่านดูนะคะ ตุ๊กคิดว่ามันเป็นเรื่องราวของอะไรบางอย่างที่หมายถึงข้อความหรือความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันไม่เคยปรากฏมาก่อนน่ะ มันจะเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ ถ้าในเชิงของความรักมันหมายถึงว่าเราหรือเขาอาจจะมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างที่มันไม่เคยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์มาเลยนะคะ หรือเป็นเรื่องอะไรบางอย่างที่มันเป็นความลับหรือความรู้สึกลึกๆภายในใจอ่ะที่มันจะพรั่งพรูและเปิดเผยออกมาในช่วงเดือนนี้นะคะ มันอาจจะหมายถึงเรามี emotional ที่มันค่อนข้างที่จะอ่อนแอไม่แข็งแรงหรือเซนซิทีฟมากๆอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ ภาพรวมของเดือนนี้นะคะ จากที่ไพ่มีชาวราศีเมษธาตุไฟนะคะธาตุไฟค่อนข้างเยอะมีชาวธาตุน้ำด้วยนะคะ แต่จากที่เห็นแล้วเนี่ยมีชาวราศีมังกรด้วยนะธาตุดินนะคะอื มีความรู้สึกถึงการนำพาปัญหาอะไรบางอย่างเข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วไม่ยอมแก้ไข สุดท้ายคนที่นำพาปัญหานั้นเข้ามาก็บล็อกความสัมพันธ์นี้ออกไป มีการหยุดคุย มีการเลิกคบกัน มีการอะไรแบบนี้ชั่วครั้งชั่วคราว หรือการที่ไม่พูดกันตึงต่อกันเป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นเป็นไปได้นะคะ ไพ่มันเป็นไพ่ของคนที่ จะระเบิดอารมณ์ออกมา แล้วถามว่าฉันผิดอะไร หรือฉัน ที่ฉันทำมันไม่ถูกหรออะไรประมาณนี้ มีเรื่องของ เอ่อความรู้สึกที่มันเซนซิทีฟมากๆ มีการโกหกกันเกิดขึ้น มีการไม่พูดความจริงเกิดขึ้น ก็โกหกแล้วนะเนาะ แล้วก็มีการที่ไม่ใส่ใจกัน แล้วก็หนีปัญหาทิ้งปัญหานี้ออกไป มีความเห็นแก่ตัวในความสัมพันธ์ เอ่อ มี แบบเขาเรียกว่ามีตัวเลือกหลายๆอย่างมากมายที่เข้ามาปัจจัยหลายๆอย่างมากๆที่เข้ามาไพ่กองนี้เป็นไพ่ของกองที่ต้องอดทนมากๆเพราะว่ามันไม่รู้ทิศทางว่ามันจะแก้ยังไงแล้วก็เซนส์ของคุณจะพังไปเลยอะคือบางอย่างคุณจะแบบรู้แบบรู้จักแฟนคุณดีว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นนู่นนี่นั่นนะแต่พอมาถึงเหตุการณ์ตรงนี้คุณจะไม่รู้เลยว่าจริงๆเนี่ยภายในภายภาคหน้าเนี่ยทิศทางความรักของคุณความสัมพันธ์คุณน่ะมันจะเป็นยังไงมันเหมือนมัน navigator มันพังไปเลยอะนะคะมันจะไม่รู้ไปเลยแล้วไพ่เป็นไพ่ของคนที่ ต่างคน ต่างต้องคิดแล้วว่าฉันจะทำยังไงให้ฉันอยู่ได้วะฉันจะทำยังไงวะให้ฉันมีความสุขอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ต่างคนที่จะหาเวของตัวเองค่ะนั่นตุ๊กถึงบอกไงคะว่ามันมีเกณฑ์ของการแบบเบรกกันชั่วคราวหรือเลิกหรือจบความสัมพันธ์หรือการบอกเลิกแบบกระทันหันนะ แต่ว่าบอกเลิกกระทันหันในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงว่ามันจะเลิกกันถาวรนะคะมันเป็นการแบบ ด้วยอารมณ์อ่ะมันจะมีเรื่องของด้วยอารมณ์ออกมาการพูดอะไรออกมาโดยไม่คิดอย่างเงี้ยค่ะออกมาแล้วก็มันเป็นการของคนที่ อืม ไม่กลืนน้ำลายตัวเองอ่ะคือถ้าเกิดพูดไปแล้วลั่นวาจาไปแล้วฉันก็จะแบบแข็งอยู่อย่างนั้นอะไรแบบเนี้ยเกิดขึ้นนะคะเอ่อบทสรุปไม่ได้ยากอะไรค่ะมันก็หมายถึงอารมณ์ที่มันต่างคนต่าง ระเบิดใส่กันต่างคนต่างมีอารมณ์ที่แตกต่างกันแล้วไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ ก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะคะภายในเดือนไม่รู้จะแก้ยังไงทำอะไรก็ไม่ได้นะคะก็ไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะอย่างนั้นขอดูไพ่ Romance Angel นะคะอ่ะไพ่ Romance Angel ก็บอกชัดนะ Heart to Heart Conversation ค่ะสิ่งเดียวที่จะทำได้คือการพูดคุยกันค่ะคืออาจจะต้องลดอารมณ์ลงมาลดความโกรธลงมาลดความสงสัยลงมาแล้วก็หันมาพูดคุยกันดีๆนะคะนี่คือทางออกของการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดค่ะของคนมีคู่ชาวธาตุไฟค่ะ